ครับสำหรับคันนี้ D14 นะครับเป็นหัวสูบ หัวฉีด AG นะครับ ฮาร์ดแวร์ AG Compact นะครับมอเตอร์ โซ่ เราจะเจาะนะครับ เจาะหัวฉีดนะใกล้กับหัวฉีดเนี่ยนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับจะได้การตอบสนองที่ดีขึ้น ส่วน คันนี้ นะครับ D14 นี้นะครับ Air 4 จะอยู่ที่ สัญญาณลิ้นเร่งนะครับมีสัญญาณลิ้นเร่งนะครับ ก็วัดไปตามปกติส่วนตัวนี้ก็ นะครับ Air 4นะครับใช้มอเตอร์ตัวชิโต้นะครับให้ทำแบบนี้ส่วนทางน้ำเราก็ใช้ไป เลี้ยง นะครับมอเตอร์ นี่สวิตช์นะครับ AG นะครับ ตัวนี้เป็นถังนะครับ ถังนะ ทำไมถึงต้องมีท่อโปโรนะครับ ทำไมถึงต้องมีตัวนี้นะฮะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ เมื่อส่วนมากแก๊สมันจะรั่วนะครับมันจะรั่วตามข้อต่ออะไรพวกนี้นะครับทฤษฎีของมันเมื่อเกิดการรั่วไหลกลิ่นจะต้องไม่ไปรบกวนห้องผู้โดยสารจะต้องโบออกนอกรถนะครับทำโบออกแบบนี้นะครับ นะก็จะมีท่อโปโลออกนอกรถนะครับ เพราะฉะนั้นกลิ่นจะไม่เข้าไปรบกวนห้องผู้โดยสารนะครับ ติดตั้งที่แดงเซอร์วิสนะครับ helpcar24.com แดง service.com นะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามได้นะมีปัญหาข้องใจเรื่องแก๊ส LPG NGV ก็สอบถามได้นะครับ ตัวนี้เป็นมัลติวาลนะครับ อะไรก็ ตัวนี้เป็นเก วัดนะครับแทนค่าเป็นโอห์มนะครับค่าความต้านทานนะครับ ส่งไปที่ หน้าปัดเลเวลให้ดูนะครับแล้วก็ปิดไว้นะครับ อันนี้ติดตั้งไปแล้วก็ สามารถเอายางอะไหล่ออกได้รุ่นนี้ติดตั้งยากนะครับเลยจะต้องทำฐานยกขึ้นนะเพื่อให้เอายางอะไหล่ออกได้นะครับคันนี้ยางอะไหล่ก็เข้าออกได้ปกตินะครับ